เมืองรถม้าจัดแถลงข่าว การจัดงานฤดูหนาว และของดี งานบุญตามรอยศรัทธา ที่ห้องประชุมอารามพราง ศาลากลางจังหวัดลำปาง ดอกเตอร์กิตติภูมิ นามวงศ์ นายกเทศมนตรีนครลำปาง มอบหมายให้งานประชาสัมพันธ์ เทศบาลนครลำปาง เข้าร่วมแถลงข่าว จัดงานฤดูหนาวและของดีนครลำปาง และงานประเพณี งานบุญตามรอยศรัทธา ไหว้สาอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้เน้นย้ำในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวนี้ วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน